ช่วง Easy Life
I can't get it back, but I want it back. I realize that she don't know how to act. But been a dumb dude, no, I'm not dense.
ค่ะสำหรับบ่ายวันนี้นะคะเก๋มีความสุขมากเลยค่ะเพราะมีนัดกับสุภาพสตรีสาวสวยนะคะแล้วก็จะมีความสุขมากไปกว่านั้นเพราะเรากำลังจะมาทานอาหารอร่อยๆด้วยกันค่ะต้อนรับคุณหนิงปณิตาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เก๋
ค่ะเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งตามคุณหนิงไปช้อปปิ้งชอบมากเลยแล้วก็วันนี้เรามาที่ Tea House นะ
จ้ะ
Tea House เราก็ได้ยินมานานแล้วมีหลายสาขาเนาะแต่ว่าวันนี้มาที่
โอ้โห
K Village กัน
และสำหรับใครนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะควบคุมน้ำหนัก Tea House นี่ work นะคะพี่เก๋
ค่ะ
เพราะว่าอะไรอาหารเวียดนามเนี่ยเป็นอาหารที่ควบคุมน้ำหนักได้ดีมากทานเลยไหมคะพี่เก๋ทานไปคุยกันไปเนาะจ้ะ
ทานเลยได้เลยคุณหนิงเชิญเลยค่ะนะคะวันนี้เจอกันทั้งทีก็แบบมีคำถามที่หลากหลายคนถามมารวมทั้งที่เป็นคำถามในใจของเก๋ด้วยว่าแหมดารานี่ทำไมเขาหน้าเด้งกันจัง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ มันไม่มีทุกคนหรอกมันแค่บางคนเท่านั้นที่โชคดีเกิดมาแล้วพ่อแม่ทำให้มาดีอ่ะ
อืม <laughs>
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องผ่านการดูแลตัวเอง
อือหือค่ะ ดูแล
คือดูแลตัวเองทั้งแบบว่าการรับประทานอาหารที่ดีการดื่มผักกินน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไป
อือหือ
และที่สำคัญเลยคือ ต้องแบบรู้จัก ไปหาสถาบันต่างๆช่วยในการกระตุ้นช่วยอะไรอย่างนี้บ้าง
อ๋อเป็นตัวช่วยใช่ไหม อือหือ
พวก การทำทรีทเมนต์หรือการทำเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ
ให้เป็นการส่งคลื่นความถี่วิทยุให้มันเข้าไปแบบว่ากระตุ้นแบบชั้นคอลลาเจนชั้นแบบว่าอีลาสตินที่มันอยู่ชั้นล่างๆแล้วที่สำคัญเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยนะ
อืม แล้วติน
คือผิวใสแต่ถ้าเกิดไม่กระชับเหี่ยวมันก็จะทำให้เราดูอายุเยอะ
ไม่ได้อีก อื
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เป็น
มค่ะ
feel แบบว่าพวกอย่างเงี้ยที่หนิงบอกมันก็จะทรีทเมนต์ไปให้กระชับ
เป็นทรีทเมนต์
lift up ไป
อืมคำว่ากระชับเขากระชับอะไรตรงไหนบ้างคะ
คืออย่างหนิงนะคะถ้าสมมติว่าหนิงจะเน้นแล้วใส่ใจกับมันเลยเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเข้าใจเทรนด์ของสไตล์หน้าตอนนี้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะชอบหน้าแก้มยุยยุย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใครมีแก้มยุยเชยถูกป่ะหน้าตอนนี้ก็ต้องเกาหลีญี่ปุ่นก็ต้องแบบว่าหน้ารูปพลังก็แยกสามเหลี่ยมพี่เก๋
อ่าฮะ
ก็จะต้อง lift up เนี่ยช่วงเนี้ยไม่ให้มีเลยไม่ให้มันห้อยมาเลย
ค่ะ อ
ใช่ไหมืแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยบ่งบอกถึงความแก่โดยที่หลายๆคนอาจจะลืมนึกถึงมุมหางตาพี่เก๋
ม ตรงนี้อ๋อ
มุมหางตาเพราะบางคนเนี่ยมันลองดูนะลองส่องกระจกมองตัวคุณผู้ชมลองดูนะ
เออเราดูยังไงอะคะ
เพราะถ้าดึงมันตกปุ๊บนิดนึงอ่ะมันจะดูหน้าเราแบบลงอ่ะแต่ถ้าลองให้มันขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม เป็นโง่เฮงอีกแบบหนึ่งไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็จะดูแบบว่าดูสดใสดูเด็กดูอะไรโดยที่แบบบางทีนิดเดียวเองถ้าเราใส่ใจกับมันมันทำให้เราดูดีได้
อือหือ ซึ่งในตรงเนี้ยเทคโนโลยีสมัยใหม่คุณหมิงคิดว่ามันช่วยได้
ค่ะ ช่วยได้แน่นอนหนิงเชื่อในเรื่องเทคโนโลยีแต่เราก็จะต้องรู้จักเลือกสถาบันที่
อ่าฮะ
อย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ของหนิงคือเสียเงินแล้วต้องคุ้มพี่เก๋
ค่ะ
คือมันจะต้องมีการวัดเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันก็จะมีพวกเทคโนโลยีเครื่องมือที่ว่าก่อนทำเนี่ย
อือหือ
องศาตาเราตกเท่าไหร่
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วมันขึ้นไปแค่ไหนแล้วทำกี่ครั้งแล้วมันจะได้ผลสมบูรณ์มันจะต้องคิดเป็นอย่างนี้เราถึงจะยอมเสียเงิน
คุณหนิงเช็คตามตลอดเลย
ถูกค่ะ
ไปกองถ่ายแดดร้อนจ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ต้องพักฟื้นในลักษณะต้องคอยวิ่งหลบแดดไม่ต้อง
อืม ค่ะ
สามารถใช้ชีวิตทุกอย่างได้อย่างปกติ อีกตัวหนึ่งที่หนิงทำนะคะคือหนิงจะเน้นในเรื่องของการดีท็อกซ์เซลล์คือร่างกายของคนเราเนี่ยมัน
ค่ะ อือหือ อืม
มีเซลล์กำเนิดขึ้นในร่างกายเรา
ค่ะ
แล้วเซลล์เนี่ยมันเป็นตัวที่จุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นถ้ามันได้รับการดูแลที่ดีคลีนมันดีๆทำให้มันสะอาดเวลามันเจริญเติบโตออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเซลล์ที่แข็งแรงและสมบูรณ์
อืม สำหรับตัวคุณหนิงเองรู้สึกว่าพอใจมาก
พอใจแล้วหนิงเชื่ออย่างนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะพอคุณผู้ชมได้ดูแลตัวเองแล้วแล้วพอใจในสิ่งที่มันดีแล้วอ่ะ มันจะเกิดแรงผลักบางอย่างว่าฉันต้องดูแลต่อไปมันจะไม่ทิ้งอ่ะมันจะไม่ทิ้งแล้วคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่สวย
ต่อไป อืม
smart ดูดี
แน่นอนที่สุดค่ะใครๆก็เป็นอย่างนั้นนะคะและคุณหญิงก็คือผู้หญิงที่สวย smart แล้วก็ดูดีนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะค่ะ
The Skin Doctor สถาบันฟื้นฟูผิวหน้าและชะลอวัยจากประเทศออสเตรเลีย โทร 026961122 สนับสนุนโดย สะอาดเนียนนุ่ม